Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ค่ะสำหรับวันนี้เรา IBUDDYPHONE นะคะเว็บวาไรตี้กินเที่ยวช้อปปิ้งของคนสมาร์ทโฟนก็มาอยู่กันที่ร้าน muse นะคะกับคุณ A ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ A
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะก็จะถามเกี่ยวกับว่าจุดเริ่มต้นของร้าน muse ค่ะ เป็นมายังไงคะ
จุดเริ่มต้นของร้าน muse นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เรานั่งอยู่บนยอดตึกของร้าน muse นะครับ อันนี้เป็นชั้น 4 ของร้าน muse ในส่วนนี้เรียกว่า Roof Highway นะครับ จุดเริ่มต้นของร้าน muse คือเมื่อก่อนเนี่ยพวกเราได้เปิดร้านบูสกันนะฮะในแถบทองหล่อนี่นะฮะแล้วก็ผ่านไป 5 ปีเราก็หมดสัญญาเช่า เราก็เลยย้ายมาณที่ปัจจุบันแห่งนี้เพื่อ เปิดร้านต่อมานะฮะเราก็ตอนนั้นเราก็เช่าที่แล้วก็สร้างตึกนี้ขึ้นมาเลย แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นใช้ชื่อร้าน muse ครับ
แล้วสำหรับที่มาของชื่อ muse มาจากไหนอะคะ
muse นี่ตอนนั้นเราคิดว่าเอ้ยเราอยากจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน เปลี่ยนเทรนด์เปลี่ยนสไตล์ครับแล้วก็ตอนนั้นจะมีคุณแม่ของหุ้นส่วนคนหนึ่งเขา เปิดในหนังสือแล้วเขาก็ส่งชื่อมาเข้าประกวดเนี่ยครับแล้วเห็นว่าเอ้ยชื่อนี้มันก็เท่ดีแปลกใหม่ดีพวกเราก็เลยใช้ชื่อร้าน muse กัน ครับ
ค่ะแล้วสำหรับคอนเซปต์ของร้าน muse อะค่ะเป็นยังไงอะคะ
คอนเซปต์ของร้าน muse นะครับ พูดถึงในสไตล์ ของการตกแต่ง นะครับ ปัจจุบันนี้เราตกแต่งเป็นแนวแบบเป็นสไตล์ เป็นแนวแบบ cozy ดู warm ๆหน่อยข้างในก็จะมีไม้เข้ามามีส่วนผสมด้วยนะครับแล้วก็ มีส่วนผสมของแนว industrial ด้วยคือเป็นแนวเป็นเหล็กด้วยผสมผสานกันนะครับเป็นแนวสูงโปร่งครับมันจะยืนแล้วจะไม่อึดอัดมันเข้ามาแล้วสบายการจัดวางเก้าอี้แล้วก็การจัดวางในส่วนของบาร์แล้วก็ดีเจเนี่ยผมว่าแม้กระทั่งคนแน่นเนี่ยมันก็สามารถเราให้ service ได้เต็มที่แล้วคุณก็ยืนได้อย่างสบายที่จะไม่รู้สึกว่าอึดอัดมากเกินไปครับ
ค่ะแล้วสำหรับคอนเซปต์ในการตกแต่งดีไซน์ภายในร้านนะคะคือต้องการที่จะสื่อหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรอะคะ
จริงๆแล้ว muse เนี่ยความแปลของมันก็คือแปลมาจากว่าแปลว่าแรงบันดาลใจก็ได้แปลว่าเทพเจ้าของศิลปะ ดนตรีบทละครในสมัยกรีกนะครับ muse นี่ก็เป็น god เป็นเทพองค์หนึ่งเนี่ยเราด้วยความที่พวกเราเนี่ยชอบดนตรี ชอบความ คำว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันก็ถูกใจพวกเรา มันก็เลยเป็นที่มาเป็นการบ่งบอกถึงดนตรีคือมั่นใจวงดนตรีที่เราเนี่ยรับประกันได้ว่าแบบคุณภาพดีทุกวงครับ
ค่ะเราไม่ทราบว่าทางร้าน muse เนี่ยค่ะมีบริการอะไรบ้างคะ
บริการของเรานะครับในรูปแบบของ muse ก็มี service ในเรื่องของเริ่มต้นก็มีตั้งแต่วาเล่เลยนะฮะมีคนรับรถจอดรถให้เสร็จไม่เสียค่าบริการใดๆอันนี้ก็แล้วแต่จะทิปนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ก็มีพนักงาน ในโซนในส่วนต่างๆเนี่ยซึ่งมั่นใจนี้ก็ว่าการบริการของเรานี่ก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะฮะที่สำคัญเนี่ยอาหารอร่อยหลายคนอาจจะไม่เคยลองทานถ้ามาแล้วให้มาลองดูคนที่มาจะเคยแต่ดื่มอย่างเดียว
ค่ะ
นะฮะคราวหน้าให้มาลองทานอาหารดูนะครับแล้วก็ในส่วนของวงก็จะเป็น live band ฮะสลับกับดีเจซึ่งจะคอยเปิดแผ่น ครับ
แล้วสำหรับ ร้านเนี่ยค่ะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เปิด 6 โมงเย็นถึงตี 2ครับ
ถึงตี 2เลยใช่ไหมคะค่ะแล้วสำหรับกิจกรรมพิเศษอะค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวอะค่ะเช่นตามเทศกาลต่างๆอะค่ะมีอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยมันนักเที่ยวราตรีใช่ไหมฮะไม่ใช่นักท่องเที่ยว
ใช่
ก็ปีก่อนปีใหม่นี้คริสต์มาสนะครับ25นี้นะครับจะมีคอนเสิร์ตวง 25 Hour นะครับก็เข้ากับวันที่25พอดีนะครับ25 Hour กับวันที่25 ธันวาคมนะครับแล้วก็ ส่วนของวันปีใหม่วันที่31คืนเขาดาวนะครับก็แน่นอนรับรองว่ามีวงมันๆของเรารวบรวมหลายๆวงสลับกับดีเจมีทีมดีเจมาเปิดแผ่นวันนั้นน่าจะปิดราวๆน่าจะตี 3 ตี 4ได้ครับก็มันกันยาวแน่นอนวันนั้นครับ
แล้วสำหรับแคมเปญ CRM ของอะไรเด็ดๆนะคะที่ว่าสำหรับปีหน้าค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวราตรีเนี่ยค่ะ
ก็ปีหน้านี่รับรองอันนี้ถ้าเป็นขาประจำ muse จะไม่พลาดแน่นอนว่าทุกปีเราจะมีการไปจัดงาน เป็นการขอบคุณลูกค้านะครับที่ผ่านมาเรามีไปจัดที่พัทยาแล้ว ปีล่าสุดไปจัดที่วีรันดาหัวหินนะฮะชื่อว่า Amusement Party นะฮะเป็นการแบบมีปาร์ตี้บนชายหาด แล้วก็มีศิลปินมากมาย ศิลปินชื่อดังนะฮะเราจ้างไปแบบมีคอนเสิร์ตที่นั่นสักกว่าดีเจแล้วโหดื่มกินเต้นกันบนชายหาด คนไปนี่ทีก็ประมาณเกือบ 2,000 คนได้ครับ เรามีพร้อมที่พักแล้วก็เครื่องดื่มบริการโหมันสุดๆ อันนี้ ที่เดือนวันที่
เรา
23 มีนาคม
ค่ะเราไม่ทราบว่ากิจกรรมนี้มีมาทุกปีหรือเปล่าคะ
เดือน มีมาก็3 ปีได้ครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 4 หรือปีที่ 5 ครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็สามารถสำหรับคนที่จะไปนะครับ ก็วิธีก็ง่ายๆ ก็แค่ทุกครั้งที่คุณมาเปิดเหล้านะครับ เราจะทำให้ทำการสะสม
อืม
เปิดเหล้า1ขวดก็คือ1สแตมป์นะฮะ10สแตมป์นะฮะคุณก็ได้ห้องพักฟรี1ห้อง พร้อมกับพาเพื่อนไปได้2คน คือ10สแตมป์ไปได้3คนนะฮะแล้วก็ เตรียมไปมันได้เลย มีห้องพักให้พร้อมครับ
แล้วกิจกรรมนี้จัดประมาณกี่คืนนะคะ
คืนเดียวก็หมดแรงแล้วฮะ
คืน ค่ะเราไม่ทราบว่า ทางร้านนะคะมีระบบสมาชิกหรือว่า member ไหมอะคะ
member ของเราก็มีอยู่แล้วครับ ก็เป็นเปิด 10 ขวด 15 ขวดนี้ครับก็เป็นราคาพิเศษ แล้วก็ใช้เป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าประจำนี่ที่เรามากันเห็นหน้ากันทุกวันก็เหมือนเป็น member ไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
อืม ใช้การจำด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เพราะลูกค้าประจำก็เห็นหน้าก็รู้จักกันทักทายกันทุกวันอยู่แล้วฮะ
ค่ะแล้วสำหรับส่วนอื่นนะคะเช่นรับจองโต๊ะหรือเปล่าคะหรือว่าจัดงานเลี้ยงอะไรไหมคะ
โอ้นี่มีมาตลอดอยู่แล้วครับ โทรมาจองโต๊ะได้ จัดเลี้ยงจะเป็น ที่ muse ได้นะฮะ หรือว่าจะขึ้นมาบน Roof Highway ก็ได้ฮะ
แล้วสุดท้ายนะคะก็อยากให้คุณเอค่ะช่วยปิดท้ายอะไรเล็กๆน้อยๆอะค่ะเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือว่าการใช้ชีวิตก็ได้ค่ะ
โอเคก็ก่อนจะปิดท้ายนะครับ ผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์อีกส่วนหนึ่งของ muse นะฮะ ถ้าเกิดคนที่เคยมาแล้วแล้วยังไม่เคยขึ้นมานะฮะ คือ muse จะมีชั้น 1 ชั้น 2 นะครับ ถ้าเลยขึ้นมาอีกชั้น 3 ชั้น 4 เนี่ย เราจะชื่อว่า Roof Highway คือตอนที่เรานั่งกันอยู่นั้นตรงนี้นะฮะบรรยากาศจะเป็นแบบสบายๆ outdoor ชิลๆนะครับ เป็นนั่งบนสนามหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็จะ เน้นแบบเป็นอาหารมาทานดินเนอร์ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวมีวงอะคูสติกเบาๆนะฮะ บางคนก็มานั่งจิบไวน์ก็มีไวน์หลากหลายนะครับ แล้วก็รับรองว่าบน Roof Highway นี่รสชาติอาหารก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ก็อยากให้ขึ้นมาลองกันดูนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราตั้งใจทำรับรองว่าบริการนี่ไม่แพ้ใครแน่นอน แล้วก็ที่จะให้ผมฝากไว้คือ กับชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมครับ ก็ ถ้าส่วนตัวผมนะครับ วิธีใช้ชีวิตของผม ผมก็ ผมเป็นคนง่ายๆสบายๆครับแต่ว่าหลักการผมว่าทำอะไรก็แล้วแต่ก็ อย่าให้ใครต้องเดือดร้อนแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุดครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณเอมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสเรา
ครับผม
IBUDDYPHONE นะคะมาเก็บภาพแล้วก็สัมภาษณ์ในครั้งนี้ขอบคุณมากค่ะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.